ตัวไม่ถูก
วิกเตอร์ก็หันหันก้นให้
เธอก็
เชิดเชิดเชิด <laughs> ได้ยินเสียงไหม
วิกเตอร์นอนรอแสนดีเหรอ
อือฮึ อืม สวยชัดดี Oppo นะ Oppo อ๋อ Oppo Oppo เอ็กซ์ แปด Pro แล้วแต่คนชอบเลยบางคนก็บอกว่ามันมันมันฟุ้งฟิ้งเกินไป ถ้าชอบความเรียวก็ iPhone แต่หนูว่า Oppo อะชอบความความถ่ายภาพภาพนิ่งมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นวิดีโอแล้ว iPhone ดีกว่า นี่เหมือนมารีวิวให้เขาเลยนะเนี่ย
อืม
พี่ปอจะถ่ายจากมุมนี้ ตอนนี้แม่ขาสั่นมั้ง
อันนี้เพราะว่ามันเปียกไปหมดแล้วล่ะ คางแสนดีก็เปียกไปหมดแล้วตอนเนี้ยสงสัยต้องเปลี่ยนชุดใหม่แล้วมั้ง
วิกเตอร์ถึงกับงง อือฮึอ๋อ ลืมใส่บิ๊บ
เออ
วิกเตอร์จะหลับแล้ว
เคลิ้มเหรอ
ใช่ ให้มันรู้ซะบ้างใครมาก่อน ดูสิ ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไร <laughs> อะไรวะ
ใช่เลยพี่เต้
เธอก็น่าจะรู้หนึ่งในใจ เหมือนโดนกรีดหัวใจแต่เธอแย่งไปครอง ตอนนี้อะไรเบอร์เนี่ย ดูไม่ออกเลย เอ๊ะ ที่รัก วิดีโอนี่มันปรับแบบ ไม่ไอ้นี่ได้ไหมอะ portrait อะ ตอนนี้มัน portrait ตลอด
ในวิดีโอเหรอ
อืม
ของอะไร Oppo เหรอ
อืม น่ะ Oppo จ้า Oppo X X อะไรวะ Oppo เอ็กซ์แปด
เอ็กซ์แปด
Pro จ้ะ เห็นไหมความแตกต่างของ Oppo กับ iPhone สีแตกต่างกันเลย
ไม่ไม่เป็น portrait หมายถึงว่าไม่เอา
อ
ไม่เอาฉลักเบอร์
ื ม ใช่
ได้เนี่ย
มันมันกดตรงไหน
เนี่ย
อืม
อันนี้คือ f stop อยากได้เบอร์มากได้
อ่าฮะอ๋อโอเค
f stop เยอะ ปิดไปเลย ปิดตรงนี้
อืม โอเค
ปิดตรงนี้
อืม ไม่เบลอเลยก็
ไม่เบลอเลยอันนี้คือชัดหมดทุกอย่าง
ปิดใช่ไหม อืมโอเคเออ ดี อันนี้ดีกว่า ไปไหน ไปไหน ไปไหน
ทันแป๊บเดียวไม่ได้เหรอ
จะไปไหน <laughs>
โอเคไปละ
แต่แนะนำถ้าเกิดใครอยากถ่ายวิดีโอให้เป็น iPhone ดีกว่า
ไปดีกว่า
อ้าว เบื่อกันแล้วเหรอ
เฮ้ย ของน้อง
<laughs> ฮะ น้องเบื่อหรือยังคะ เตอร์นั่งนี่ครับ เตอร์นั่งนี่ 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 เตอร์มานั่งใกล้ๆมา มา นั่งนี่มา โอเค นั่งก็ได้ แสนดีกับบ้านบอล อันนี้คือบ้านบอลของแสนดีนะ โอ้ นี่เข้มจังเลยสวย เออ อันนี้ดี อันนี้ดี มันก็มีแบบให้เราเลือกเลยนะคะ ว่าจะเอาฟิลเตอร์ไหน พีเตอร์มองแรง ทุกคนอาจจะมองภาพเบลอไปนิดนึงอะจ๋า คุณพ่อมาสอนไหม สอนเรื่องสีไหม ใส่ตาวิกเตอร์ นางร้ายมาก
นี่อะไรสีส้มค่ะ Orange สีส้ม Yes, orange. This is pink. สีชมพู Pink. Orange and pink.
ขอบคุณครับ
You like this color? Yellow. Yellow and pink.
มีคนงอน
งอนอ่ะ
งอนงอน
Blue. Oh, you want every color. Every color. This is green.
อืม green
Green and pink. Green, pink and yellow. เอาอะไรเอาอะไรดี
วิ
และ
พี่เตอร์งอนนะทุกคนพี่เตอร์งอนอยู่
เริ่มมานี่มา เริ่มมานี่มา
ง้อง้อไงดีอะ
เริ่มมานี่มา
เอ้ยหู หูตั้งนะอันนี้อันนี้
อ้อมมาฝั่งนี้
มีเสียงด้วย
Blue blue อันไหนสีเขียวอยู่ไหนอ๋อสีเขียวอยู่ไหน
สีเขียว มา
สีเขียวอยู่ไหน
สีเขียว green
สีเขียวอยู่ไหน
สีเหลือง พ่อพูดสั่งสีเหลือง yellow
Yellow
และอะไรต่อ
สีเหลือง yellow มะม่วง mango อะไรวะ
mango
มีด อีโต
อีเตอร์
อะไรวะ
ไฟแช็กซิปโป
เออมีอะไรวะมี
อ่ะอีโต้มันก็ต้องอันสุดท้ายดิ
yellow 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 mango
อือฮึ yellow mango
มันมีอะไรอีกไหมกันนะ
ไม่รู้ดิ ใครรู้มุกอันนี้บ้าง แชร์มาหน่อย
พ่ออยากได้สีฟ้า
อือหือ
หยิบให้หน่อย
แสนดี
อยากได้สีฟ้า
ฟ้าอยู่ไหนคะ
อยากได้สีฟ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย อยากได้สีฟ้าหยิบให้หน่อย อยากอยากได้สีฟ้า
แย่งกัน
อยากได้สีฟ้า
กำลังวุ่นวาย
อันไหนสีฟ้า
ขอบคุณมาก
สีแดง red หมายถึงเอาออกเอาออกไปเอา
เอาออกไป ออกไปให้เหลืออันสุดท้าย
อยากได้สีฟ้าสีฟ้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สีฟ้า อันไหนสีฟ้า
โอ้ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็สีฟ้า
นี่ blue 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 which one is blue which one is blue hmm? Which one is blue
สวัสดีค่ะ โอ้ยแม่เมื่อย ไหนคะ อันไหน ไหนพ่อสอนอีกดิ สอนทีละอัน
สีแดง
อืม
ไม่ดูอะ สีแดง
<laughs>
สีเขียว
กำลังวุ่นอยู่กำลังวุ่นอยู่
สีเขียว สีฟ้า
นักเรียนเบื่อ
สีฟ้า สีเหลืองนี่สีเหลือง สีส้ม สีส้ม อันนี้คือสีส้ม
ตุ๊กตุงตุ๊กตุงแสนดีแสนดีขาแสนดีขาอ๋อจะเอาหู จะเอาหูพี่หมาแสนดีตุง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 สีอะไร นี่สีชมพู ใช่ไหมชมพูโอ้ชมพูไปแล้ว ชมพูไปแล้วอ่ะให้ชมพูอ่ะชมพูนะอันนี้สีอะไรแสนดีนี่สีอะไร นี่สีอะไรคะสีอะไรอะเฮ้ยดึงดึงตะดึงดึงดึงสีอะไรนะ ตรงนี้สีอะไรนะ ตรงนี้สีอะไรนะ สีส้มเหรอ ส้มไหมส้ม orange ส้มอร่อยนะ มันอร่อยนะคะ สีส้มมาส้มมันอร่อยนะ ใช่ไหม เอาสีอะไรดีนะ แสนดีจะชอบสีอะไรนะ ตุงตุงตะลุดุงตุงตุงแม่ชอบสีนี้ นี่แสนดี แม่ชอบอันนี้มากเลย มันสดใสมากเลยนะ สีเหลือง yellow ว้าว yellow yellow อะค่ะ มันดีนะ มันเหลือง มันสดใสนะ ชอบไหม yellow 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 นะ นี่นะ yellow สีเหลืองนะคะอ่ะสีแดง พี่บอกสีแดง นี่ปะเออ นี่แสนดีคะแดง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 เอาแสนดีเลือกอันนี้โอ้มันอร่อยค่ะ แดงเห็นไหม สีแดงมันเป็นยังไงคะ สีแดงแรงฤทธิ์เลย ตาแป๋วตาแป๋วแสนดีคะแสนดีคะอู้อู้อู้สีแดง แดง ให้พี่เตอร์เล่นด้วยได้ไหม สีแดงได้ไหม เอาสีแดงให้พี่เตอร์ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหม แบ่งกันได้ไหมคะ นะ ให้พี่เตอร์เล่นน่ะหนึ่งอันได้ไหม มีสีอะไรเยอะสุดนะ แดงมีหนึ่ง นี่สีฟ้า สีฟ้า ให้พี่เตอร์สีอะไรดีนะ ให้พี่เตอร์สี เอ่อ สีชมพูได้ไหม โอ้ ไม่ได้หรอ ไม่ห่วงกันสิคะ ต้องแบ่งกันนะ แบ่งกันได้ไหม พี่เตอร์อยากเล่นไหม เตอร์อยากเล่นไหมครับ โอ้ว้าว เตอร์อยากเล่นกับน้องไหมอือฮะอือฮะโอเคค่ะ ให้พี่เตอร์เป็นอันนี้ได้ไหมคะลูก ให้พี่เตอร์ให้พี่เตอร์นะ หรือว่าเอาสีอื่นให้พี่เตอร์อะ ให้พี่เตอร์สีอะไร ให้พี่เตอร์สีอะไรดีลูก ให้พี่เตอร์สีอะไรดีนะ ตุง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  แซนดี้อยู่ไหน
ข้าวเกรียบมันทำมาจากอะไร
ฮะแป้งแล้วก็ใส่เห็ด แซนดี้อยู่ไหนแซนดี้อยู่ไหน <laughs> อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า อร่อยอร่อย เขาไปกองนี่แป๊บเดียวหมดเออมันกินแล้วเพลินมาก ฮะพอมากินใกล้ๆสิ
ไม่
ให้แสนดี
มองค้างเลย
ให้แสนดีได้ฟังสิว่ามันกรอบขนาดไหนเชียว ว้าอุ้ยเคี้ยวเคี้ยวอยากกินบ้าง แต่วิกเตอร์เนี่ยวิกเตอร์เนี่ยหิวมาก
ไม่ใช่ของเตอร์
นี่ของอะไรคะพ่อ ของอะไร
นายเกาะ
นายเกาะนายเกาะอันนี้ซื้อซื้อมาจากไอ้นี่นะซื้อมาจากเอ้ยผู้หญิงทำมาหากิน
เกียบ
ในเกาะ หุยชอบภาพนี้ว่ะชอบภาพที่มองพร้อมๆกันเนี่ยด้วยความหิว <laughs> ด้วยความหิวอะโหเคี้ยวด้วย แป๊บหนึ่งนะถ่ายหน่อยนะ
นั่ง
เอานะ
นั่ง
นั่งนั่งนั่ง คุณพ่อเราแป๊บ ปีเตอร์อ่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ที่รักให้วิกเตอร์อยู่ข้างหลังแสนดีหน่อยได้ไหม
เริ่มมาเลย มอง
โอเคโอเค
นั่งนั่งก่อนนั่นหมอบ
โอ้
คอย
ยอยากกินบ้างเลย
คอยคอย
อยากกินบ้างจังเลย โอ้โหมันยังไงนะมันกรอบใช่ไหมคะ
นั่ง
โอเคเดี๋ยวเอาวิดีโอ หนึ่ง สองอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อ่าโอเค อืม อยากกิน
เห็นไหม
ฮะเขาไม่กิน อิ่มอ่ะ
ไม่ให้โอเคยัง
อ๋อโอเค <laughs> นึกว่าจะให้กินอ่ะ
ไม่ให้ถามว่ายัง
เคี้ยวทิพย์ใช่เคี้ยวทิพย์ เคี้ยวทิพย์ก็มา พีเตอร์หิวแซนดี้ก็หิวแซนดี้กินข้าวแล้วตอนนี้แซนดี้กินข้าววันละมื้อค่ะกินช่วงเก้าโมง หุยมันหิวขนาดนั้นเลยเหรอลูก เคี้ยวทิพย์เคี้ยวทิพย์